สวัสดีครับผม เจอกันกับช่องคักขนาดครับ คือเก่าอยู่เถียงหน้าหน่อยค่อย ผู้ใดบางคนบุ
อืม
เพิ่นชวนมากินข้าวมีหยังแน่นี่พี่เซนแหม
อันนี้อิหยังก็
ลาบนกไก่หน้าบ่
ลาบนกไก่นานี่
นี่หยังนี่โอ้ยจะทายไก่ไหน
อันนี้ อันนี้เป็นขั่วก้อยครับขั่วก้อยขั่วก้อยข้าวเหนียวงาม
ขัวก้อย ข้าวเหนียวหอนเออโอ้หอนตัวนี้ไหม
ข้าวเหนียว
ไม่ควรไหม มันหนึ่งข้าวสุกไป
ดึงสุกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ผู้ใดอะ
พอ
พอเถอะพอ
อืม
อ๋อ
แล้วนี่แล้วคนหนึ่งเขา แล้วมันหนึ่งเขาอันนี้พัก ยังกับพักยังกับ
พัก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 มิน
ไป
My Mints นี่อะไรอีกน้องบานนี่น้องให้กูกินนี่นะเผ็ดเด้อบ่นี่
หมอ
อย่าว่างยาเด้อ
แซ่บ
อืม รสชาตินกไก่หน้าเด้อ
อืม
อืม
อืมดาวเราไปเสื้อได้ เออ <laughs> กินหอนหัก อืม ไก่อะไร
ได้อยู่ได้ได้อยู่เด้อคือบ่ซิมเนาะ
ไอ้กินเลยกินแล้วจงไว้เจ้ามันบ่ไหลนกตัวน้อยๆนึง
อืม นี่เขาไปไกลไหน พวกไก่คนชิมถูกไหม ทีมงานเป็นไงคือทีมงานบอกสู้ฟัง
ก็ happy ending แปลว่าอย่างวะ
ฮะ มีความสุขดี
มีความสุขดี กินข้าวอิ่มแล้วก็ แยกย้าย ตัว
กลับเขากลับเดือกบ่หรอคือคือแบบแยกใจพร้อมกันเนาะเนาะ
ก็ เออกับสี่ทุ่มห้าทุ่มไปแล้ว
อืม เขากลับไปให้เขากลับ
หือ
เขากลับไปเลยใช่
เออเรียนใส่แล้วฮ้อนอยู่แถวบ้านนี่นะ
บ่
อืม บ่มีเงินไปเที่ยวนำเขา เขาบ่ให้ไปนำ
หมู่เฮาหมู่เฮากับคนมีฐานะเด้
<laughs>
ฐานะยากจน
เป็นไดรสชาติบอกกันนะรสชาติเป็นไดเผ็ดเปรี้ยวเค็มบ่เค็มบ่หยัง
แซ่บอยู่ครับ แต่ว่าคันอยากให้แซ่บที่สุดก็คือต้องกินตอนหิว
อืมหิวบ่เนี่ย
มันสิแซ่บก็จะ
หิวบ่เนี่ย
บ่ปานใดครับ
เซาๆๆๆๆ
หือ
เซาเซากินคันบ่ทันหิว
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
อืม
บ่ <coughs> เครียดมากกว่าทำนี่เนาะ
อืม
อืม ที่หนาเจ้ามันคือบักขลำ <laughs> แปลว่าหยัง
นี่ มะขลำ
อืม
ก็ไข่หำแหละ ของคำแม่นเสียเตว่ากะกระปุก <laughs> ไข่กระปุก
ภาษาโคราชบ่
อืม
เออพี่ขอถามนะ บ้านน้องอย่าป้องอยู่หม่องใด
ถามหูเฮ็ดหยังกันเนี่ย
มันคือรู้คือ มันเป็นหมู่บ้านด้วยเหรอ
เฮ้ย กับหมู่บ้านก็มีประชาชนประชากรเนี่ยล่ะเว้ยกันเนี่ยล่ะเว้ย
โอ้ยงอมอมคำ อืม โอ้ยติดลิขสิทธิ์ เอา
เอ้า
เอา
ดีจังไหนเนาะคนซื้อมากินไหม
โอ้ยบ่เข้าใจเนาะเอาโอเคครับคลิปนี้พอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเอาล่ะ
อืม